Good morning สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jacky Family นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ โดยวันนี้น้องสาวนะครับ ได้พาผมมาที่วัดพระธาตุดอยคำ เพื่อมาทำการแก้บนนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผม จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าผมเคยลงเอาไว้นะฮะ เราก็ได้มาบนไว้ กับบางเรื่อง กับหลวงพ่อ ทันใจใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็สิ่งที่เราบนไว้สิ่งที่สิ่งที่ผมบนไว้เนี่ยก็ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วผมก็ต้องมาแก้ โดยที่ผมบนเอาไว้นั้นก็คือพวงพวงมาลัยหนึ่งร้อยพวง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยหนึ่งร้อยพวง อยู่ข้างหลังตรงนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เราก็ไปสั่งเอาตรง ทางขึ้น พระพระธาตุนะครับก็จะมีแม่ค้าขายพวงมาลัยตรงนี้ตลอดทางเลยเราก็เลือกเอาว่าร้านไหนยังไงก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ ก็ร้อยพวงก็จะประมาณนี้ก็เป็นพวงเล็กๆนะครับถ้าพวงใหญ่ก็ตกพวงละสิบบาทร้อยพวงก็พันบาทก็ มันเยอะเกินไปเราก็ใช้พวงขนาดนี้ก็พอ ก็ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ พระธาตุดอยคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้น้องสาวพาขึ้นไป แก้บนข้างบน เดี๋ยวลองเพื่อนๆลองติดตามดูกันนะครับว่า ผมไปแก้บนตรงไหนยังไงติดตามดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นทางเดินที่จะขึ้นไปตรงพระธาตุนะครับ อย่างคลิปที่แล้วเป๊ะเลยก็คือจอดรถข้างล่างแล้วเดินขึ้นไป เพราะว่าตอนขับรถมาจอดเนี่ยมองไปข้างบนเห็นเหมือนจะมีรถเยอะก็เลย จอดข้างล่างดีกว่าแล้วก็เดินออกไปเดินขึ้นไปออกกำลังกายไปด้วยในตัว ตอนนี้เรามากันอยู่ประมาณช่วงแปดโมงครึ่งนะครับ ถามว่าอากาศเป็นยังไงก็ ไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็น อากาศยังไม่เย็นนะครับช่วงนี้ นี่ก็เดือนพฤศจิกา วันที่สิบวันที่เท่าไหร่น้องไฟ
แปดครับ
วันที่แปด แล้วแต่อากาศยังไม่หนาวเลย ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวช่วงเดือนธันวามกราก็น่าจะอากาศดีกว่านี้
คนก็เริ่มมากันแล้วครับ
นี่ครับ เดินขึ้นมาจริงๆแล้วข้างบน มีที่จอดรถเยอะอยู่นะแต่ว่าเรา
แมน
จอดข้างล่างดีกว่า โอ้โห เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน อันนี้ข้างบนคนจอดจอดได้อะ
รับส่งเฉยๆครับ
อ๋อ ถ้าจะมาตรงนี้ก็อาจจะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ คนพิการก็ขึ้นมาจอดตรงนี้ แล้วก็รถลงไปจอดข้างล่างเหมือนเดิม
แปดโมงกว่า
ถ้าถามถึง
คนเริ่มทยอย
คนก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะยังเช้าอยู่หรือเปล่า แต่นี่ขนาดเช้านะแดดก็เริ่มร้อนแล้ว ถ้ามาช่วงเที่ยงๆเนี่ยโหน่าจะ ร้อนหนักกว่านี้แต่ตอนเรามารอบก่อนอากาศเย็นกว่านี้นะ
ใช่
เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเข้าที่ร่มก่อน
ใครสนใจ คิดหวังสิ่งใดไว้ไม่ประสบความสำเร็จหรือยังไง อยากจะมาทดลองดู
ที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
ก็ มาเที่ยวชมได้
ครับ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็น
และขอกับทุกวัน
หลวงพ่อ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
ทันใจองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่มาก แล้วก็สวยด้วย
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็เป็นประโยชน์ได้
ป้าย
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ไปแล้วก็ขอกับเงินได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นี่ครับบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจาก ที่เรา ไหว้แก้บนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายบรรยากาศ ตรงด้านหน้าที่เป็นซีวิวเห็นวิวของจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็เป็นทางเข้าแล้วนะครับ
ตอนนี้ยุคโควิดนะครับ เขาก็ป้องกันอย่างดีนะครับ
อ๋อก็ ต้องมีมาตรการป้องกัน ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขานะครับก็คอยตรวจเรื่องมาตรการป้องกันโควิด
เพราะมีจำนวนจำกัด
ของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาหรือ
ค่อนข้างน้อยมาก
คนที่มาแก้บนนะครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มาถึงแล้ว
ก็เป็นเรื่องดีนะครับ
รีบไปบูชากันด่วน
ตอนนี้ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆก็ใกล้จะถึงจุดที่เราจะไปแก้บนนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
บรรยากาศคุ้นๆไหมครับ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้น
เสียดายไม่ไม่หนาวนะอากาศก็ไม่ไม่หนาว
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
ถ้าอากาศหนาว อุตส่าห์ใส่เสื้อหนาวมาคิดว่ามันจะเย็นๆหน่อย
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอขอพรของข้าพเจ้า
<laughs> พลาดเลย เนี่ยครับคนที่เข้ามาแก้บนก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแก้บนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็คือดอกมะลิที่ เขาเอามาแก้บนกันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ รอบที่แล้วมันจะเยอะกว่า เดี๋ยวผมแก้บนก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้บนในรอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวหลังจากเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราจะไป ดูบรรยากาศข้างนอกกัน ตามมาเลยครับ ก็เสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจแก้บนของหลวงพ่อทันใจนะครับที่ได้บนเอาไว้ ก็ หลังจากเสร็จภารกิจนี้เราก็ไปดูบรรยากาศรอบๆครับว่า
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังได้สร้างปฏิทินปีใหม่
โอ้โห หมอกลงเต็มเลย
เพื่อให้ญาติโยมได้นำไป
วันนี้
อ่านดู
เสียดายเนี่ยครับเสียดายตรงที่ว่าอากาศมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ คือตั้งใจตั้งความหวังไว้ว่า มาช่วงพฤศจิกาเนี่ยน่าจะเจออากาศ ถึงไม่หนาวก็เย็นสักหน่อยก็ยังดี
แต่มีหมอกนะ มีหมอกอยู่นะ
นี่ครับแต่ว่าหมอกลงเยอะเลยฮะ โหหมอกลง หมอกหรือควันไม่แน่ใจ
หมอกหมอก
หมอกนะ น้องฝ้ายบอกว่าเป็นหมอก โอ้โหแต่บรรยากาศยังสวยเหมือนเดิม เนี่ยบรรยากาศสวยมาก
มีนกเขาขัน
เป็นกู้เลยเหรอครับ วันนี้ก็อีกเช่นเดิมครับมากับน้องสาวน้องสาวคนเล็ก รอบที่แล้วเนี่ยมากับ อ่ามีพี่สาวอีกคนนึงแต่รอบนี้ก็ไม่ได้มาก็มากับน้องสาวคนเล็ก ก็เป็นไกด์นำทางเวลาจะไปไหนก็ต้อง พึ่งน้องสาวน้องฝ้าย พาไปว่าเราอยากไปไหนก็บอกเขา เพราะเขาเป็นคนพื้นที่ นี่ก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศโดยรวมเสียดายครับอากาศไม่หนาวถ้าอากาศหนาวนี่โอ้โหแบบเยี่ยมเลย น่าจะหนาวสักประมาณช่วงธันวาน้องนะมกราใช่ไหม
อุ้ยมีผึ้งด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ผึ้ง
ไหน
ไม่ใช่
เพชร
ดวงจันทร์เอ้ยไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ กงจักรเอ๊ะอะไรนะ เนี่ย
ดวงเพื่อให้ส่องสว่างไสวทั่วเมืองเชียงใหม่
มองขึ้นไปมันเหมือนเป็นผึ้งเลยจริงแล้วไม่ใช่ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะนะครับปีนี้ อาจจะด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังกำลังระบาดอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ เลยทำให้นักท่องเที่ยวหลายๆท่านก็กลัวยังไม่กล้าเข้ามา
ยังเช้าอยู่ด้วยแหละ
แต่จริงๆแล้วถ้ามาเช้าๆนะอากาศจะดีกว่ามาเที่ยง ขนาดมาช่วงนี้อากาศในขนาดนี้นะแล้วถ้ามาช่วงเที่ยงมันจะเหลือแล้วครับน้อง
ฮ้อนครับ
หนาวตับเล็บเลย
ฮ้อนขนาดเจ้า ฮ้อนตับแตก
โอ้โห แต่วิวสวยเหมือนเดิม นี่ครับวิวก็จะประมาณนี้ ตรงนั้นก็เป็นพืชสวนโลกนะครับ ตรงที่ถ่ายไปตรงๆเนี่ย แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นบรรยากาศตัวเมืองสุดลูกหูลูกตาเลยครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีสะพานเดินลงไปข้างล่างอีก อ่า เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่ง แต่จุดนี้น่าสวยสุดแล้วนะครับ แล้วก็มีพระนอนอยู่ตรงมุมนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปมาแก้บน อ่า ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ เดี๋ยวหลัง <laughs> ดินพันละ หลังจากเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกัน มันฝ้ายไปอะไรนะ อ่า
ไปวัดจอมทองครับผม
ไม่ใช่ ตรงทางผ่านตรงเนี้ย อ่า อะไรนะ โครงการหลวง โครงการหลวงเดี๋ยวจะไปดูผัก
อ๋อโครงการหลวงครับ
สดๆ ราคาไม่แพง มีทั้งผักผลไม้เยอะแยะเลย รอบที่แล้วก็ได้ถ่ายนะ แต่ว่า เบ็ดหมดก็เลยไม่ติด เสียดายมากๆ เดี๋ยวรอบนี้จะถ่ายดูใหม่ ส่วน
ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ เผื่อบางทีคนเครียดเครียดเผื่อจะแบบมามาคลายเครียดตรงที่ว่าเข้าวัดเข้าวาและสบายใจขึ้น
ว่าโชคดี
มันเผื่อจะได้ประโชคดีประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
เผื่อโชคดี อะไรที่ติดขัดอยู่ก็ มาแก้ เอ้ย มาบนไว้ แล้วก็เผื่อจะ สำเร็จ แล้วก็หลังจากสำเร็จแล้วสิ่งที่เราไม่ลืมก็คือเราต้องกลับมาแก้บนนะครับ จะนานเท่าไหร่ก็ตามใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเดือนเป็นปี แต่ถ้าเราสำเร็จเราก็ กลับมาแก้บนซะดีกว่า จะได้ไม่ติด บนเอาไว้ อันนี้สำคัญ เอาละครับ สำหรับบรรยากาศของวัดพระธาตุดอยคำก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Jacky Family ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกต่อๆไป และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมข่าวสารและก็วิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องได้ลงเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่าขอลากันไปก่อน แล้วก็จะเจอกันจนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ